การเปลี่ยนแปลงไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นนี้ หมายความว่าอย่างไร ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เราอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และมีชีวิตชีวา เรากำลังเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า มนุษยชาติกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมากมายในทุกระดับ ทางร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ และถึงแม้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในบางครั้งอาจรู้สึกโกลาหลและไม่มั่นคง แต่พวกเราหลายคนรู้ลึกลงไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่มและในระดับบุคคล อยู่ในลำดับจากสวรรค์ เหตุการณ์เหล่านี้อาจเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีประสิทธิภาพสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง สามารถช่วยขยายการรับรู้จากระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติตามปกติของเรา การมุ่งเน้นในแต่ละวัน และนำเราไปสู่สถานะที่มากขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า เราพัฒนาความสามารถในการรับรู้ รวบรวมความจริงในปัจจุบัน และร่วมสร้างอนาคตของเราอย่างมีสติ มุมมองหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราเข้าใจว่า เรากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ในฐานะส่วนรวม และในฐานะปัจเจกบุคคล คือความเข้าใจในมิติ และการเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า ภายในข้อความนี้ เราจะเจาะลึกความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น ภายในบริบทของมิติทางจิตวิญญาณ เราจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความหมายของสิ่งนี้ วิธีที่เรากำลังนำทางการเปลี่ยนแปลงจากการรับรู้ในมิติที่สามไปสู่การตระหนักรู้ในมิติที่ห้า เครื่องหมายที่บ่งบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้กำลังเกิดขึ้น นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของเราจะเปลี่ยนไปเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ มิติที่สาม ถึงมิติที่ห้า หมายความว่า เพื่อเริ่มต้นอย่างชัดเจน เราควรรู้ว่ามิติที่เราพูดถึง ไม่ใช่สถานที่ทางกายภาพที่แตกต่างกัน แต่ละมิติเป็นระดับจิตสำนึกที่แตกต่างกันจริงๆ และการสั่นสะเทือนของแต่ละมิตินั้นสัมพันธ์กับความเชื่อที่แตกต่างกัน เกี่ยวกับความเป็นจริง แน่นอนว่าสิ่งนี้อาจส่งผลต่อการขยับความเป็นจริงทางกายภาพของคุณ และการบูรณาการทางจิตใจและจิตวิญญาณของมิติใหม่ต้องมาก่อน เพื่อให้เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า เราต้องยอมรับมิติที่สี่ที่อยู่ระหว่างสถานะของการรับรู้เหล่านี้ ต่อไปนี้คือประเด็นสำคัญบางประการในแต่ละมิติเหล่านี้ มิติที่สาม นี่คือสภาวะของจิตสำนึกที่คนส่วนใหญ่และสังคมของเราดำเนินการมาอย่างยาวนาน จิตสำนึกมิติที่สามถือมุมมองของความเป็นคู่ ขั้ว ปัจเจก และการแยกจากกัน เป็นการรับรู้ทางวัตถุที่หนาแน่นมากขึ้น ในสภาวะของความตระหนักรู้นี้ โดยปกติแล้วเรามุ่งเน้นที่การอยู่รอดและการสะสมของความมั่นคงทางวัตถุ สามมิติเป็นสภาวะปกติของจิตสำนึกในชีวิตประจำวันที่คนส่วนใหญ่ใช้ และหลายคนเปลี่ยนจากมิติที่สี่ สภาวะของจิตสำนึกนี้มักถูกมองว่าเป็นช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านระหว่างมิติที่สามและมิติที่ห้า การรับรู้แบบมิติที่สี่ถือได้ว่าเป็นขั้นตอนที่อยู่ระหว่างการรวมเข้ากับการรับรู้ที่เปลี่ยนแปลง มิตินี้อาจมาพร้อมกับประสบการณ์ของความสับสน ในขณะที่เราแยกแยะความเชื่อเก่า การเปิดเผยใหม่ และการรับรู้ที่เปลี่ยนแปลงไป มิติที่สี่ เป็นขั้นตอนของการเปิดโปง ดังที่เราเห็นมากกว่าอัตตา ทำให้ได้รับมุมมองที่สูงขึ้น เกี่ยวกับแนวคิดเรื่องความเป็นคู่ และแลเห็นว่ามีมากกว่าความเป็นจริงทางกายภาพ เมื่อเรากำจัดสิ่งที่ไม่จัดเรียงอีกต่อไป เราจะมีความหนาแน่นน้อยลงในการเตรียมตัวสำหรับมิติที่ห้า ตัวบ่งชี้ว่าคุณกำลังประสบกับการรับรู้มิติที่สี่ อาจรวมถึงการเห็น Angel Number มากขึ้น และประสบการณ์ความบังเอิญที่เพิ่มการรับรู้ของคุณให้สูงขึ้น มิติที่ห้า คือระดับของจิตสำนึกที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว และความรักที่สมบูรณ์ มิตินี้ทำให้เราได้สัมผัสกับชีวิตที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า เกินความเป็นคู่และอัตตา มิติทางจิตวิญญาณของมิติที่ห้านั้น เกี่ยวกับความเป็นจริง ความสมบูรณ์ และประสบการณ์ที่กระฉับกระเฉง ดังนั้นในการสรุปการเปลี่ยนแปลงจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรวมเข้าด้วยกัน การหลอมรวม และประสบการณ์การเปลี่ยนแปลง ในมุมมองต่อมุมมองที่เป็นองค์รวม ครอบคลุมทั้งหมด และอัปเกรด ที่เราเรียกว่าจิตสำนึกมิติที่ห้า การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในระดับบุคคล ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกโดยรวม เมื่อมีบุคคลจำนวนมากขึ้น เพื่อรวบรวมประสบการณ์มิติที่ห้าของความสบาย ความลื่นไหล ความรัก และความสามัคคี ห้าสัญญาณของการก้าวจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า นี่คือสัญญาณบางอย่างที่สามารถบ่งบอกว่าคุณกำลังเปลี่ยนจากจิตสำนึกมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า หนึ่ง ไม่แยแสกับความเป็นจริงทางกายภาพ สัญญาณแรกที่สามารถสัมผัสได้ระหว่างการเปลี่ยนจากการรับรู้มิติที่สามเป็นมิติที่ห้า คือการตัดการเชื่อมต่อครั้งแรก และความท้อแท้กับโลกทางกายภาพ นี่อาจเป็นขั้นตอนของการประเมิน และตั้งคำถามใหม่ ซึ่งเป็นประสบการณ์หลักของคุณ และประสบการณ์ของส่วนรวมมาเป็นเวลานาน เน้นความสำคัญของการครอบครองวัตถุ และความปลอดภัยนี้ ซึ่งเป็นความกังวลหลักของจิตสำนึกมิติที่สาม เมื่อเราก้าวเข้าสู่ระยะบูรณาการของมิติที่สี่ เพื่อรับรู้มิติที่ห้าอย่างเต็มที่ เราจะมีความตระหนักในหลายๆด้านว่ามีอะไรมากกว่าแค่ลักษณะทางกายภาพของชีวิต เราจะรับรู้ถึงพลังงานที่รองรับและเคลื่อนไหวทุกอย่าง ในระหว่างระยะนี้ เรากำลังประเมินสิ่งที่เราให้คุณค่าอีกครั้ง เพื่อให้เราสามารถรวมมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับคุณค่าของวัตถุ และเลเยอร์อีเทอร์ของประสบการณ์ของเราในที่สุด สอง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวและเพื่อนส่วนใหญ่ของคุณ เป็นระยะเวลาหนึ่ง ระหว่างการเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า เป็นเรื่องปกติที่คุณจะประสบกับความโดดเดี่ยว เมื่อคุณกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจิตสำนึก คนรอบข้างของคุณอาจยังไม่เข้าใจกระบวนการ และข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ ที่คุณกำลังผสานรวม บางคนที่ยึดติดกับความเชื่อแบบเก่ามาก อาจถึงกับต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังนำไปใช้ ในขณะที่คุณรวบรวมมุมมองมิติที่ห้าที่อัปเกรดแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่คุณกำลังใช้การเปลี่ยนแปลงนี้จากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า คุณอาจรู้สึกว่าถูกเข้าใจผิด และต้องการเวลาในการประเมินความเข้าใจและความสัมพันธ์ของคุณใหม่ ข่าวดีก็คือ เมื่อคุณก้าวผ่านการบูรณาการแล้ว ความสัมพันธ์ทั้งหมดของคุณจะมีความเข้าใจมากขึ้น จากมิติที่ห้า คุณจะจัดการกับความสัมพันธ์ของคุณได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณมีความเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่างกันโดยกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สาม ตระหนักว่าคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตบางอย่าง เมื่อคุณอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า คุณจะเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่จำเป็นโดยธรรมชาติ เมื่อคุณผสานรวมมุมมองที่อัปเกรดแล้ว เมื่อเราย้ายจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า เราเริ่มจัดลำดับความสำคัญด้านต่างๆของชีวิต ที่นอกเหนือไปจากการอยู่รอดของวัตถุ ประสบการณ์ต่างๆ เช่นความสุข สุขภาพองค์รวม ความเป็นอยู่ที่ดี และการรับใช้มนุษยชาติ โดยใช้ของขวัญที่มีมาแต่กำเนิดของเรา เมื่อเราผสานรวมแนวคิดเหล่านี้ เราอาจถูกเรียกให้อัปเกรดไลฟ์สไตล์ของเรา การพิจารณาและดำเนินการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ที่เล็กและใหญ่ ในกิจวัตร การควบคุมอาหาร อาชีพ ความสัมพันธ์ งานอดิเรก อาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า สี่ บาดแผล ความกลัว ความชอกช้ำ และสภาพเก่าที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขของคุณ จะปรากฏขึ้นเพื่อการรักษา ระหว่างการเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า อาจเป็นกระบวนการที่ท้าทาย และเต็มไปด้วยอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณมีประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความกลัว และสภาพที่ไม่เป็นประโยชน์แบบเก่า ที่ต้องใคร่ครวญ เหตุผลทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า เพื่อให้คุณสามารถล้างประสบการณ์เหล่านี้ผ่านการรักษาและการให้อภัย เมื่อคุณจัดการกับบาดแผลและรูปแบบจิตสำนึกที่ล้าสมัยอย่างมีสติ คุณจะได้รับความรู้ ความเข้าใจและบริบท สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณก้าวผ่านประสบการณ์ที่เจ็บปวด และก้าวไปข้างหน้าด้วยความชัดเจน และเบา ช่วยให้คุณรับรู้ชีวิตของคุณ จากมุมมองมิติที่ห้า ของจิตสำนึกที่สูงขึ้น ห้า เส้นความเป็นคู่เลือนลาง ในขณะที่คุณย้ายจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า บางสิ่งที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้น นั่นคือ คุณอาจเริ่มตั้งคำถามกับแนวคิดปกติของความเป็นคู่ คุณอาจจะเริ่มประเมินใหม่ หากมีเส้นแบ่งที่ชัดเจน ระหว่างสิ่งที่มักถูกมองว่าดีและไม่ดี คุณอาจถามคำถามมากมาย เช่น ทุกสิ่งที่วัฒนธรรมกระแสหลักมองว่าไม่ดีนั้นแย่จริงหรือ ประสบการณ์เชิงลบที่ดูเหมือนเป็นแรงบันดาลใจสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่แอบแฝงอยู่จริงหรือ แม้แต่ความคิดของเราเกี่ยวกับบทบาทชายและหญิง ในระดับกายภาพอาจถูกมองในแง่ใหม่ เมื่อเราตระหนักว่าเราแต่ละคนมีแรงสั่นสะเทือนที่มีพลัง ทั้งชายและหญิง ที่แสวงหาความสมดุลในตัวเรา เราจะเริ่มพัฒนาความเข้าใจ และประเมินคุณค่าทั้งประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีในชีวิตของเรา เมื่อเราได้รับประสบการณ์ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่างกัน ที่ละเอียดอ่อน เราจึงผสานรวมแนวคิด เรื่องความเป็นคู่เหล่านี้ ในรูปแบบใหม่ที่ยืดหยุ่นยิ่งขึ้น เมื่อเราสัมผัสถึงความตระหนักรู้อย่างมีสติ มิติที่ห้าของความเป็นหนึ่งเดียว และมองชีวิตจากความเป็นคู่ของจักระหัวใจที่เปิดกว้าง เริ่มผสานเข้าด้วยกัน มิติที่สาม มิติที่ห้า กับความสัมพันธ์ การเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า เกือบจะเปลี่ยนมุมมองและแนวทางสู่ชีวิตของเราโดยสิ้นเชิง และแน่นอนว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ในชีวิตเรา เมื่อเราเปลี่ยนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า ความสัมพันธ์ที่มีอยู่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลายวิธี สิ่งนี้สามารถนำไปใช้กับความสัมพันธ์ทุกประการ รวมถึงมิตรภาพ ครอบครัว ความสัมพันธ์ที่โรแมนติก และแบบมืออาชีพ ลักษณะความสัมพันธ์มิติที่สามกับมิติที่ห้า นี่คือวิธีที่ความสัมพันธ์ของคุณอาจเปลี่ยนแปลงผ่านการเปลี่ยนแปลงมิติที่สามเป็นมิติที่ห้า ความสัมพันธ์มิติที่สามอาจรวมถึงแนวโน้ม ความเป็นเจ้าของ การควบคุม เทียบกับความสัมพันธ์แบบมิติที่ห้า ซึ่งส่งเสริมเสรีภาพ อำนาจอธิปไตย และความถูกต้อง ความสัมพันธ์แบบมิติที่สามมีแนวโน้มที่จะกำหนดบทบาทไว้ล่วงหน้าอย่างเข้มงวด ซึ่งควบคุมโดยความคาดหวัง หรือการปรับสภาพของสังคม เทียบกับความสัมพันธ์แบบมิติที่ห้า ซึ่งมีบทบาทที่เลือกอย่างอิสระ ที่นำโดยหัวใจ ซึ่งมีการพูดคุยและตกลงกันอย่างเปิดเผย ความสัมพันธ์มิติที่สามมักเกิดจากความกังวล และการพิจารณาเพื่อความอยู่รอด ความปลอดภัย และความสะดวกของวัตถุ เทียบกับความสัมพันธ์มิติที่ห้า เกิดจากความรักแบบไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริง ความชื่นชมและการเชื่อมโยงจากแหล่งที่มา ที่เน้นไปที่การรับรู้ที่มีพลัง และการเล่นแร่แปรธาตุ ความสัมพันธ์แบบโรแมนติก มิติที่สามมักจะเน้นที่ความใกล้ชิดในระดับกายภาพเท่านั้น เทียบกับความใกล้ชิดมิติที่ห้า ซึ่งรวมถึงระดับความสนิทสนม ระดับจิตวิญญาณ มีพลังและจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์มิติที่สามอาจเน้นที่รูปลักษณ์ภายนอก และการฉายภาพความสัมพันธ์ เทียบกับมิติที่ห้า ซึ่งมีรากฐานมาจากการเชื่อมต่อที่แท้จริง และความสมบูรณ์ภายใน ภายในความสัมพันธ์ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะดูแปลกใหม่เพียงใด ต่อการรับรู้มิติที่สาม ความสัมพันธ์แบบมิติที่สาม มักจะถูกมองว่า ยั่งยืนจนตาย หรือคงอยู่ตราบเท่าที่คุณรับรู้ และโต้ตอบทางร่างกาย เทียบกับความสัมพันธ์ แบบมิติที่ห้า ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อ ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ที่สามารถคงอยู่ เป็นความเชื่อมโยงทางวิญญาณ ที่นอกเหนือไปจากการแยกทางทางกายภาพ เมื่อคุณเปลี่ยนจากมิติที่ห้า ความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนไป มุมมองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ และพลังงานมิติที่ห้า ที่เป็นตัวเป็นตนของคุณ สามารถอัปเกรดความสัมพันธ์ที่มีอยู่ได้ คุณมักจะสร้างแรงบันดาลใจ ให้คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วย และพวกเขาจะเลื่อนจากมิติที่สามเป็นมิติที่ห้าตามธรรมชาติเช่นกัน เมื่อพวกเขาพร้อม ถ้าบางคนต่อต้าน วิธีการใหม่ของคุณ คุณอาจแปลกใจ ว่าคุณจัดการ กับสถานการณ์เหล่านี้ได้ อย่างสง่างาม ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร แต่ละคนมี layer ของตัวเอง ในการทำงาน ก่อนที่จะสามารถ บูรณาการมุมมองที่สูงขึ้นได้อย่างเต็มที่ และเมื่อเราดำเนินการ จากมิติที่ห้า เราจะมีความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ ความรักต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมากขึ้น เรามีความชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับประเภทของความสัมพันธ์ ที่ใกล้ชิดที่เราเลือก และมีพลังงานมากมาย ในการปลูกฝังความสัมพันธ์ ที่สอดคล้องกันอย่างแท้จริง การเปลี่ยน จากมิติที่สาม เป็นมิติที่ห้า มักไม่ใช่การเดินทางที่ง่ายดาย แต่เป็นการเดินทาง ที่จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เมื่อข้อมูลเชิงลึกอันทรงพลังเหล่านี้ ถูกรวบรวมไว้ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณจำเป็น จะต้องเริ่มด้วยตัวเอง แม้ว่าคุณจะไม่รู้ถึง การเดินทางสู่สวรรค์นี้ มันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเมื่อคุณประสบ กับสถานการณ์ปัจจุบัน ในชีวิตของคุณ ด้วยการปรากฏตัว หากคุณรู้สึกว่า ถูกเรียก คุณยังสามารถเลือก ที่จะไหลไป ตามกระบวนการนี้ โดยเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการนี้ และตั้งใจ จับมุมมองที่มีสติสัมปชัญญะมากขึ้น แม้ว่าสิ่งที่คุณทำ คือวางใจ ในวินาทีต่อๆไป ชีวิตของคุณจะเผยออกมา ตามความจำเป็น เพื่อปรับ ปรับตำแหน่ง และอัปเกรดคุณ ไปสู่จิตสำนึก มิติที่ห้าที่สูงขึ้น ฉันรักคุณเสมอ